สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรทุกคน ครับ เฮามาเบิงผลิตนะครับ ผลิตภัณฑ์ ปุ๋ย พ่นหรือฉีดลำต้นนะครับยี่ห้อมันเขาก็เอิ้นว่า ทูเนอร์วัน ท่านผู้ชมเบิ่งครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้บ่าวฟ้ากกตูมก็เป็นผู้ สมาชิกเพิ่นครับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ ไบโอ โปรแม็กนะครับตัวนี้ ว่า มันมาแมนไอ้ ท่า หรือว่าเจ้าเกษตรกรย่านว่า ยางสิตายหรือยางที่เป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็ บ่าวฟ้ากกตูมครับลองเอามาทดสอบลองเบิง ถ้ามันตายก็ให้มันตายของบ่าวฟ้านะครับเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิงว่าผลผลิตที่เฮากรีดสองมีดมันสิได้ส่ำใด อีกตัวหนึ่งนะครับ โคโต โปรแม็กนะครับอันนี้ นะครับ สามตัวสามอย่างนะครับ ประมาณนี้ สามอย่างนะครับ ในผลิตภัณฑ์ของ ปุ๋ย ฉีดหรือพ่นลำต้นนะครับ วันนี้แล้วเราก็ สิพาท่านผู้ชมไปย่างเบิ่งนะครับเพิ่งไปหยอดน้ำกรดมาเมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบ สาม นะครับ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่า ผลผลิตที่เขากรีดสองมีดหรือตัด ในสองรอบ สองครั้งนี่เขาไปเบิ่งกันครับว่ามันเป็นอะไรมันเป็นตะไส้บ่ครับ ถ้าว่ามันเป็นตะไส้กับบ่าวฟ้ากกตูมนะครับเป็นตัวแทน จำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ของปุ๋ย ตรงนี้นะครับเอาไปเบิ่งกัน เอาเบิ่งกันจ้าๆครับพี่น้อง มีดซองนั่นนี่ครับ อ่า มีดสามเนี่ยจังได้ก็ต้องได้จกครับอันนี้เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันว่า อันนี้คือของจริงของแท้บ่าวฟ้ากกตูมก็เพิ่ง เพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จใหม่ๆนะครับนะ ว่ามันมีดที่สอง ว่าผลผลิตของ อ่า ปุ๋ยฉีดลำต้น อันนี้บางต้นก็ได้ได้ บางต้นก็ได้ได้จกก็ได้มีดซองนะพี่น้อง อันนี้เพิ่งหยอดน้ำกรดแล้วใหม่ๆนี่นี่อันนี้ก็ได้ขนาดต้นน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่มันมาจะใช้น้ำยางมัน แต่ว่าไอ้บ่าวฟ้ากกตูมก็ได้อัน ได้เอาปุ๋ยอัน ชีวภาพ อ่ายี่ห้อเฮาก็บ่เว้าเฮาบ่มีส่วนใดส่วนเสียนะครับราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะครับ อันนี้ครับต้นน้อยๆเพราะน้ำยางนะครับอันนี้มีดที่สองนะพี่น้อง ลงปุ๋ยในพื้นดินไว้เนี่ยก็ แปดกระสอบ นะครับก็ลงเบิดเลยบ่เอาไว้บ่ได้จงนะครับ อันนี้มีดที่สองครับ เพิ่งหยอดน้ำกรดแล้วใหม่ๆ เอามาเบิ่งว่าเออยันเบาฟ้ากตูมเนี่ยโอ้ยทายเอาต้นเดียวบ่เนี่ยอันยางให้เบิ่งเลยครับว่า ในแต่ละต้นเอาเบิ่งต้นน้อยๆครับพี่น้อง ต้นน้อยๆครับ นี่ครับ ส่องให้เบิ่งเลยทั่วไป นี่ ทุกต้นทุกต้นสามารถหรือพี่น้องอยากเห็นเองก็มาเบิ่งได้ครับสวนเบาฟ้ากกตูม ครับว่ามีดซองเนี่ยครับปริมาณของน้ำยางที่เฮาได้ เฮามาเบิ่งกัน นี่ครับ นะว่าโอ้มันมาได้ได้ยางนี่ครับ มันมีที่มาเลยครับพี่น้อง นี่ครับมีดสองมีดสามจังได้ก็ได้จกครับ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่มีเวียกมีงานไปแนวอื่นโอ้ยหาแนว อื่นเสริมนี่ก็ ควรสิพิจารณานะครับพี่น้องเฮามายางเบิ่งเนาะ อ่าว่า บ่ฟ้ากกตูมนี่ตัวพี่ตัวน้องบ่บ่ตัวครับพากันมาเบิ่งนะครับ เฮาเป็นตัวแทนเฮาสิเป็นตัวเฮ็ดหยังครับบ่มี ผลประโยชน์หยัง แนวใดพี่น้องสิได้ บ่ แนวใดพี่น้องสิได้แนวใดพี่น้องสิมีบ่ฟ้ากกตูม ยินดีนำเบิดสุขุสุคนครับอันนี้เฮามาเบิ่งน้ำมีดที่สองครับ ผลผลิตของ อันละปุ๋ยอันฉีดลำต้นคือ บ่าวฟ้าให้เบิ่งในต้นคลิปนะอันนี้เฮามายางเบิ่งว่า มันออกอีหลีหรือมันออกเหรียญหรือว่าของพี่น้องออกก็นี่ก็บ่เป็นหยังครับอันนี้ เว้าสู่กันฟังนะครับว่า มันออกซ้ำนี้นะครับนี่มีดที่สองนะครับ บางต้นได้จกก็ได้ครับพี่น้องนี่ตัวนี้ได้จกครับมาเช้านี้ย้อนน้ำกรดไป เอามาจกก็บ่ไหลล้นโปะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คัน ผู้ใดอยากเห็นก็ติดต่อบ่าวฟ้ากกตูมมาเบิ่งครับว่า เออเพิ่น แต่ว่าซอท่อออดเนี่ยเพิ่นมามาเบิ่งเนี่ยนะครับเพิ่นบ่เชื่อบ่เฮาจังใด ก็ได้บ้านเฮาก็มาเบิ่งว่าเออมัน ของจริงของแท้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์มันมัน โปรโมทบ่ได้โฆษณาครับ แต่ว่าปุ๋ย อ่าฉีดลำต้นเนี่ยก็บ่าวฟ้าก็เป็นสมาชิกของเพิ่น ราคาก็บ่แพงนะครับ กระปุกละห้าร้อยกว่าบาท พี่น้องผู้ใดมีปัญหา ยางบ่ออก ให้เบิ่งเบิดสวนเลยพี่น้อง ต้องถ่ายใกล้ก็ได้ถ่ายใกล้ๆก็เห็น อันนี้ต้นน้อยๆนี่ก็ ยังมาจะใส่ครับ น้ำยางอันนี้เขาก็ เพิ่งอัน ได้โจกครับมีสองได้โจกบางต้นเป็นบางต้นครับ ครับมัน นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ได้โจกมาสอน คันสิย่างไปไกลหลายก็เสียเวลาเนาะพี่น้องคันพี่น้องบ่เชื่อก็ มาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ก็ซ้ำเห็นนี่แหละครับถ้าว่าผู้ใดมีภารกิจหลาย ผู้บางคนกรีดหนึ่งพักหนึ่ง หรือกรีดสามพักหนึ่งนะครับ แต่บ่าวฟ้ากกตูมกรีด หนึ่ง พักสามเนี่ยพี่น้อง เพราะหยังเพราะว่าเฮามีเวียกมีภารกิจไปทางหลายทาง คันสิกรีดสามมีดสี่มีดก็ย่านเฒ่าแก่เพิ่นบ่รับซื้อ มีดหาเฮาก็จัง มีเวลาก็มากรีดตืมให้เพิ่นอีก มีดหนึ่งนะครับให้เป็นห้ามีดสั้น สั้นนั้นเฒ่าแก่เพิ่นสิบ่ซื้อผมว่าครับอันนี้ก็เบิ่งเอาครับนี่มีดที่สอง นี่แหละครับ มันบ่แม่นของสิมา ครับ บ่แม่นของสิมาเว้าเล่นเว้าหัวกันเนาะพี่น้องของมื้อนี้ เอาความจริงมาเว้ากันนะครับ คือสิใส่หรือบ่ใส่สิซื้อหรือบ่ซื้อมันเป็นเรื่องของพี่น้องนะครับ ผู้บางคนโอ้ยบ่กล้าดอกข้อยย้านยางข้อยตายพอซั่น อันนั้นก็แล้วแต่เจ้าสิคิดแต่เขาเขาค่อยตายมันตายแต่เฮิงแล้วครับพี่น้องอันนี้ค่อยก็ เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ อ่าตามยี่ห้อนั่นก็สงสัยก็โทรถามบ่าวฟ้ากกตูมได้อันนี้มาพามาเบิ่ง นะครับ ต้นน้อยๆนะครับ มันมาจะใช้น้ำยางนะครับ เกือบเต็มเลยพี่น้องมีดที่สามนี่ได้จกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เอาสิสุดสิ เบิดสวนแหละพี่น้องเบิ่งให้มันครบแล้วก็ นี่ครับ นี่ครับ นี่มีดแรกมีดสองนี่นะครับมีดสามเนี่ยจังได้ก็ต้องได้จกล้านเปอร์เซ็นต์ครับ สิขี้ข้านปานใดก็ต้องได้จกครับเพราะว่ามีอันใส่นอกจากว่าสิเอาซ้ำนี้ เอาซ้ำนี้ก็เฒ่าแก่เขาสิบ่รับซื้อครับต้องได้จกคือเก่า อย่างขี้ลายให้มันได้หามีดเพิ่นวางซั่น ครับเบิ่งพี่น้อง ว่ามันออกหน่อยออกหลายโอ้ยบ่ฟ้ากกตุ่มขี้ตัวบ่บ่แม่นครับมาเบิ่งเอานี่ครับ เขาก็ขายยางเขาหาก็ขายยางไปมือ เดี๋ยวจากมือครับบ่ฟ้ากกตุ่มก็หามากรีดมีดที่สองนี่ครับ มาแรงมืออื่นพักอีกสามมือเขาจะมากรีดอีกเพราะว่าบ่ฟ้ากกตุ่มนี่สิกรีดหนึ่งแล้วก็พักสาม นะครับ พี่น้องหลายคนก็อาจจะกรีดหนึ่งพักหนึ่งหรือกรีดสองพักหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ วันเวลาของพี่น้องที่อำเภอเอื้ออำนวยครับ อันนี้คือของบ่าวฟ้ากกตูมเนี่ย ต้องได้กรีดหนึ่งพักสามครับสรุปก็คือวีคหนึ่งก็สิกรีดอยู่ประมาณห้ามีด เพราะอย่างเพราะว่าเราได้ผลผลิต ที่มันเป็นที่พอใจนะครับได้ อ่าฮอร์โมน หรือสารปุ๋ย ได้ ปุ๋ยดีว่าไงปุ๋ยฉีดลำต้นนะครับ ปุ๋ยฉีดลำต้นหรือพ่นลำต้นนะครับบ่ฟ้ากกตูมกับ หากระพ่น เบิดไปชุดหนึ่งครับ สามกับสามกระปุกนะอันนี้เรามาเบิ่งกันแล้วก็ไปเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเออนี่ มีที่สองกับมื้อนี้กับวันที่ไอ้ สิบสามนะครับก็บ่ฟ้ากกตูมก็ เพิ่งมากรีดมีที่สองนี่ครับกรีดหนึ่งพักสามครับบ่ฟ้ากกตูมอ่าย้ำนะครับนี่ให้ให้เบิ่งแต่ละต้น นี่ต้นน้อยๆก็ เกือบเต็มพี่น้อง คันสิกรีดหนึ่งพักหนึ่งคือพี่น้องนั่นบ่ได้ครับบ่มีโปะใส่แล้วก็ บ่ฟ้ากกตูมก็บ่แม่นคนสิขยันปานนั้น เอาตามคนขี้ขลาด <laughs> นี่ครับต้นน้อยก็มาสมน้อย นี่ครับ พี่น้อง ต้นน้อยก็มาสมน้อยไม่ใช่เต็มโปะบ่แล้วนี่มีดสองเด้อพี่น้องเอ้ยนี่หั่นน่ะ นั่น สิบ่ให้บ่ฟ้ากรีดหนึ่งพักสามน่ะได้ซั่นน่ะมันมีอันใส่ได้อพี่น้อง อีกอย่างก็บ่ฟ้ากกตูมก็เป็นคนมักไปแน่ครับ อย่างขี้ไล่เฮาก็กรีดให้เพิ่นซะ จักหามีดนี่นะครับ ย่างเบิ่งให้มันทั่วสวนว่าโอ้แม่นเอาโปะเดียวบ่บ่ฟ้ากกตูมเบิ่งครับนี่ไล่เป็นต้นเป็นต้นไปนี่นะ นี่มีดสองครับพี่น้อง อันนะอันนี้ก็ได้จกนะครับมีดมีดสองก็ได้จก นะครับแต่ว่ามีดสามนี่ นี่ครับต้นน้อยๆนะครับอันนี้ถือว่าต้นน้อยๆ เกือบกว่าหมูนะครับเกือบเต็มนะพี่น้องมีดสองก็ได้มาเบิ่งต้นน้อยต้นนี้เบิ่ง อ่าต้นน้อยต้นนี้ก็เกินครึ่งอยู่พี่น้องมาเบิ่งต้นน้อยต้นนี้เบิ่งสั่นน้อยให้พี่น้องเกือบเต็มพี่น้องป๊าด เนี่ยมาเบิ่งซุ้มนี่ เออ มันมาได้จังใดพี่น้องมาเบิ่งเอาได้นะ นี่ นี่ก็ เกือบที่ทั่วสวนน่ะนะพี่น้องเนาะเสือบ่เสือก็มาเบิ่งเอาเองเด้อพี่น้องนี่กินมีดซองเลยนี่ อ่า ผลิตภัณฑ์ก็ตามที่ อ่าได้ บอก ข้างต้นนะครับถ้า จำบ่ได้ก็ โทรถามบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ ศูนย์เก้าห้า ผิดจุดครับศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าสี่ หนึ่งสองห้าเก้าเอาสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ วันที่สิบสาม กันยายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับเออ อ่ะอันนี้คือถ้าต้นน้อยไปต้นซ่อนนะพี่น้องน้อยครับ <laughs> น้อยแน่เลยให้ได้มาได้ได้ย่างอะนะสิเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สาวต้อยแต่ว่าเพิ่นบ่เชื่อกะ นี่ เอาเบิ่งเอาเด้อ พ่อตาแม่ตานั่นมันนะที่บ้านกกตูมเฮานะ สงสัยแล้วจะไป คิดเองเออเองของจริงของแท้เฮามีหลักฐานปรากฏมาเบิ่งเอา อันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับอ่ะสำนี้นะเนาะขอจบแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ใดสงสัยอยากมาเบิ่งก็ให้มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอสวัสดี